ทำนายดวง ทำนายโง่เฮง จากตำแหน่งไฝที่ปาก โง่เฮงบนใบหน้า สามารถทำนายดวงของแต่ละคนได้ครับ ว่าจะมีวาสนาในทางไหน หรือนิสัยใจคอเป็นอย่างไร ไฝก็เป็นอีกสิ่งหนึ่ง ที่นิยมมาใช้ในการดูนิสัย และดูพื้นฐานดวงได้ โดยในครั้งนี้ เราจะมาทำนายนิสัยจากไฝที่ปากกันครับ ไฝที่ริมฝีปากบน พูดเก่ง ปากจัด โกรธง่าย พูดจามีเสน่ห์ ควรประกอบอาชีพที่ต้องใช้การพูด ไฝที่ริมฝีปากล่าง เจ้าระเบียบ ใจร้อน ต้องระวังเรื่องคู่ครอง เพราะมักนำความเดือดร้อนมาให้ หากประกอบอาชีพค้าขายจะรุ่ง ไฝที่มุมปาก รักสบาย ไม่ค่อยลุย พื้นฐานชีวิตสบายตั้งแต่แรกเกิด ใช้จ่ายเก่ง ไฝที่ใต้ปาก ชีวิตมีเรื่องต้องต่อสู้เยอะ พบกับความผิดหวังค่อนข้างบ่อย ต้องใช้ความอดทนอย่างมาก ในการแก้ปัญหา ไฝที่ปลายลิ้น คุยเก่ง มีความสามารถในการโน้มน้าวคน เหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้การพูด เช่นการขายประกัน นอกจากไฝที่ปากแล้ว ยังมีการส่องโงเ่เฮงที่ไฝนิ้วมือ ไฝที่มือ ชี้ชะตาบอกอะไรบ้าง ไฝบนร่างกาย ถึงแม้จะเป็นจุดเล็กๆ แต่ไฝสามารถทำนายหลายสิ่งหลายอย่าง ในชะตาชีวิตได้ ไฝที่นิ้ว และไฝที่มือ มักเป็นตำแหน่งของไฝที่คนมองข้าม แต่แท้จริงแล้ว ไฝที่นิ้วและไฝที่มือ บอกอะไรได้มากกว่าที่คิด นั่นเป็นเพราะว่าตำแหน่งของโง่เฮงบนมือ และนิ้วนั้น ประกอบกันไปด้วยนิ้วทั้งห้านิ้ว ที่บอกรายละเอียดชะตาที่แตกต่างกันออกไป พร้อมแล้ว แบมือของคุณออกมา และมาฟังคำทำนายกันได้เลยครับ ไฝที่นิ้ว ชี้ชะตาบอกอะไรได้บ้าง ไฝที่ข้อมือ เป็นผู้ที่รักความก้าวหน้า มีความเพียรพยายาม ซื่อสัตย์สุจริต ต่อหน้าที่การงานที่ทำ มีไหวพริบดี มีจิตใจดี ไม่คิดร้ายกับใคร ไฝที่ฝ่ามือ เป็นคนที่มีความเพียรพยายาม หากได้ทำสิ่งไหนแล้ว จะมีความจริงจัง ให้ไปถึงเป้าหมาย ดวงคนรัก เป็นคนที่มีความเสมอกัน ทั้งสติปัญญา ความสามารถ ส่งเสริมกันดี ไฝที่หลังมือ เป็นคนที่มีความคิดต่างกับคนอื่น มีความคิดสร้างสรรค์ มีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่น มีน้ำใจชอบช่วยเหลือผู้อื่น ผู้คนให้ความไว้วางใจ ไฝที่ง่ามมือ เป็นคนมีบุคลิกภาพสุภาพ ใจเย็น ไม่มีวิวาทกับใคร มีเพื่อนฝูงรอบข้างมากมาย ด้วยความที่เป็นคนที่อยู่ใกล้ๆ แล้วเย็นใจ ชีวิตไม่ค่อยพบความลำบาก มีพื้นดวงชะตาค่อนข้างดี ไฝที่หัวแม่มือ ค่อนข้างเจ็บไข้ได้ป่วยง่าย ด้านชะตาการงานสามารถเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้ แต่อาจไม่ได้ก้าวกระโดดมาก ไปได้เรื่อยๆ ไฝที่นิ้วชี้ เป็นคนที่มีเสน่ห์กับผู้พบเห็น เมื่อพบปัญหาสามารถแก้ไขและผ่านไปได้ด้วยดี ชะตาชีวิต ไม่พบเจอความเหนื่อยยากมาก ชีวิตคู่ค่อนข้างราบรื่น ไฝที่นิ้วกลาง เป็นคนที่นับหน้าถือตา เป็นคนโดดเด่นในสังคม อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ยึดติดวัตถุ มากกว่าสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจ ไฝที่นิ้วนาง ไม่ชอบอยู่ในกฎเกณฑ์ ไม่ชอบทำงานที่มีความซ้ำซาก ด้านการเงินจึงขึ้นขึ้นลงลง ไม่ค่อยมั่นคงเท่าใดนัก แต่มีโอกาสด้านการงานเข้ามาในชีวิตบ่อยๆ ไฝที่นิ้วก้อย เรียนรู้เร็ว เฉลียวฉลาด ชอบศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทำงานหาเงินเก่ง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี ชีวิตดีขึ้นจากน้ำพักน้ำแรงของตนเอง ไฝหลายนิ้ว หากมีไฝมากกว่าหนึ่งนิ้วขึ้นไป เป็นคนที่มีน้ำใจ โอบอ้อมอารี ช่วยเหลือเพื่อนฝูงที่มีปัญหาอยู่เสมอ แต่ถึงแม้จะชอบช่วยเหลือผู้อื่น แต่เวลาที่ตัวเองมีปัญหา มักต้องเผชิญหน้าเพียงลำพัง เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง